อ่ะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับพี่หนุ่ยครับที่สุดแล้วเมื่อวานนี้แถลงออกมายอดสะสมผู้ติดเชื้อประเทศไทยเราทะลุพันคนแล้วนะครับ
ครับ
หนึ่งพันสี่สิบห้า คนครับ เมื่อวานที่เพิ่มขึ้นมาคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ใน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนเนี่ยก็แยกเป็นกลุ่มๆเหมือนเดิม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ไปสัมผัสหรือไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้า เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็จะมาจากสนามมวย หก คน สถานบันเทิง สาม คน จะเห็นว่าตัวเลขกลุ่มนี้จะเริ่มลดลงแล้ว เพราะก็จะเลยระยะกักตัวละ สัมผัสกับผู้ป่วยรายเดิมเนี่ย สิบเก้า คน และไปร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย หนึ่ง คน นี่เป็นกลุ่มแรก กลุ่มที่สองเป็นผู้ป่วยรายใหม่ ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยมีทั้งหมด สิบเก้า คนนะฮะ ก็แยกออกเป็นประเภทย่อยๆ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ สาม คน รวมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย นอกนั้นก็จะเป็นผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศ ผู้ที่ทำงานในที่แออัด และผู้ที่ปอดอักเสบโดยยังไม่ทราบสาเหตุอีก หนึ่งคน และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของทุกวัน ก็คือกลุ่มการรอสอบสวนโรค ยังไม่รู้ที่มาที่ไปว่าไปติดมาได้อย่างไร หกสิบสาม คนนะฮะ เมื่อวานช่วงที่แถลงเนี่ย นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค คุณหมออนุพงศ์สุจริยากุลบอกอย่างนี้ฮะ ตัวเลขมันเกินพันขึ้นมาแล้ว มันเร็วกว่าคาดการณ์เนี่ยเล็กน้อยฮะ ปัญหาหลักๆก็คือเหมือนเดิม กลุ่มเสี่ยงไม่เว้นระยะห่างไม่ทำ social distancing ก็เลยทำให้โรคเนี่ยมันแพร่ไปยังคนในครอบครัว พ่อแม่สามีภรรยาและลูกหลาน แล้วคุณหมอก็ยังบอกด้วยว่าตอนนี้ภาพรวมเนี่ย ประเทศไทยบุคลากรทางการแพทย์ เก้า คนละที่ติดเชื้อ มากกว่าครึ่งเนี่ยมาจากการที่ติดจากผู้ป่วย ดังนั้นหลังจากนี้คุณหมอบอกว่าจะเพิ่มความเข้มข้นในการป้องกันบุคลากรทางการแพทย์
ถ้ายังเพิ่มขึ้นประมาณร้อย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 ไปไล่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงสามสิบเมษายนนะครับเราก็คงมีผู้ป่วยเนี่ยในตัวเลขถึงประมาณ สามพันห้าร้อย นะฮะทั้งประเทศนะมาตรการทุกอย่างไม่ว่าจะการแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับแล้วก็มี social distancing พรกฉุกเฉินที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยมีผลสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะห้ามมีหลายอย่างนะฮะก็จะช่วยทำให้ หน่วงสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราเราก็คงไปไม่ถึง ตัวผมก็คาดหวังว่าประเทศไทยเราคงไม่ไปถึงตัวเลข สามพันห้าร้อย นะฮะในในในสิ้น สามสิบ เมษายนนะฮะบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขถือเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วไม่ว่าน้องเอ่อน้องคุณหมอจะทำหมอพยาบาลที่ทำงานที่โรงพยาบาล หรือน้อง ที่เป็นทั้งหมอทั้งนักวิชาการสาธารณสุขที่เป็นทีมสอบสวนโรค เราไปสอบสวนโรคเราไปจ้องไปคุกคีไปคุยกับคนที่ เรียกว่ามาคุยผู้ป่วยเพื่อซักประวัติไปคุยกับ ผู้สัมผัสใกล้ชิดเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างเขาด้วยนะเพราะฉะนั้นการทำงานแบบนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพราะที่ที่ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยตามที่เก้า เก้ารายเนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเป็นเรื่องของการที่ว่าไม่ได้บอกประวัติว่าเดินทางไปในพื้นที่มีการระบาด
เห็นว่าตัวเลขของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาเรื่อยๆมีทุกวัน คุณผู้ชมฮะ ที่ยะลาครับสสจยะลาสั่งปิดโรงพยาบาลบันนังสตาเลยนะครับ สั่งปิดโรงพยาบาลเลยครับล่าสุดเนี่ยเห็นว่ารับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้น เนื่องจากว่าที่โรงพยาบาลบันนังสตาพบแพทย์และพยาบาลติดเชื้อโควิด สิบเก้า สาม รายนะครับ ขณะนี้เนี่ยกำลังรอคำสั่งจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาครับในการจัดหาสถานที่เพื่อที่จะย้ายผู้ป่วยไปทำการรักษายังสถานที่แห่งใหม่ต่อไป ถึงขั้นต้องปิดโรงพยาบาลเลยนะฮะรับแต่เฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉิน อีกสักตัวอย่างหนึ่งอย่างที่โรงพยาบาลตรังที่โรงพยาบาลตรังเนี่ยพบผู้ป่วยรายที่สองเป็นคุณหมอฮะเป็นคุณหมอที่เข้าไปผ่าตัดผู้ป่วยปรากฏว่าคุณหมอติดเชื้อก็เลยต้องมีการกักตัวผู้ที่ร่วมทีมผ่าตัดด้วยอีกสิบห้าคน โรงพยาบาลตรังก็เลยยกมาตรการออกมาตรการขั้นสูงสุดเลยครับประกาศงดเยี่ยมญาติทุกกรณีถ้าจะเยี่ยมก็ให้เยี่ยมผ่านทางโทรศัพท์และวิดีโอคอลเท่านั้น ส่วนผู้ป่วยที่ไม่จำเป็นขอให้ไม่ต้องมาพบแพทย์ครับ จะมีการจ่ายยาส่งให้ถึงบ้านเลยมีคำถามสงสัยโทรศัพท์ไปสอบถามที่โรงพยาบาลกลายเป็นโรงพยาบาลเป็นจุดเสี่ยงงดเดินทางไปที่โรงพยาบาลและงดเยี่ยม